ครับช่วย
สวัสดีครับป้ากรนะคะ
ครับผมเร็ว ดังดัง ดังอีก ดังดัง อืม
กราบขอบพระคุณป้ากรเป็นอย่างสูงนะที่เมตตาผลไม้นะคะ ให้กับพ่อพลายบิ๊กทูนะคะ ให้ป้ากรมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ประกอบประกอบประกอบธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ นี่นะคะพลายบิ๊กทูหายแล้วนะคะ บิ๊กทานอย่างอร่อยเลยนะคะ <coughs> ไปทานลูก จะทานช้าหน่อยนะคะ <laughs> ทานแบบใจเย็นนะคะ สาธุบุญกับป้ากรด้วยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาอุดหนุนผลไม้ให้น้อง พ่อพลายบิ๊กทูนะ ครอบครัวพลายบิ๊กทูกับน้องภูทองกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงค่ะ